แต่ว่าจะเป็นที่เก็บพัฟนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเฟกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเฟยจะมา review แป้งผสมรองพื้นนะคะของ mistine นั่นเอง ก็อย่าเพิ่งตกใจกันนะคะ ว่าทำไมวันนี้เฟยมาแบบหน้าขาวมากหน้าเนียนมากๆนะคะ แล้วก็ดูแบบดูผ่องดูมีน้ำมีนวลอะไรอย่างนี้นะคะ ก็นี่แหละนะคะคือเอ่อผลลัพธ์นะคะที่ลงแป้งตรงที่รู้สึกโอเคเหมือนกันนะคะ แต่มันติดตรงที่ว่ามันก็ขาวไปนิดนึงเนาะถ้าเป็นชีวิตประจำวันปกติถ้าลงประมาณนี้ก็จะรู้สึกว่าแบบขาวเกินไปนะคะ เพราะถ้าเทียบกับสีผิวจริงๆแล้วมันแบบ เดี๋ยววันนี้นะคะเฟยจะมา review แป้งผสมรองพื้นนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เป็น Mistine SELSIE 45 องศานะคะ Super Filter Powder เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวกนั่นเองนะคะบอกว่าเป็นนวัตกรรมแป้งผสมรองพื้นที่ตอบโจทย์ผิวสวยไร้ที่ตินะคะด้วยผสมอนุภาคพิเศษ สอง ชนิดนะคะ ก็หมดนะ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าชื่อมันคืออะไรยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูในบล็อกแล้วกันนะคะ เพราะก็ตัวนี้นะคะเขา ไอตัวส่วนผสมของเขาเนี่ยมันจะช่วยสะท้อนและกระเจิงแสงนะคะ ช่วยเพิ่มมุมมองให้ใบหน้ามีมิติ พร้อมอำพรางริ้วรอยจุดด่างดำและรูขุมขนบนใบหน้า ให้ผิวเนียนสวยราวกับถ่ายเซลฟี่ด้วยมุม สี่สิบห้า องศานะคะไปได้มาเนี่ยเป็นสีเบอร์ เอส สอง นะ ก็สามสีนะคะ ก็จะมี เอส หนึ่ง เอส สอง และ เอส สาม นะคะ ก็จะมีสีผิวขาว ผิวกลางแล้วผิวสองสีนะคะนี้เนี่ยปริมาณนะคะ น้ำหนักก็ สิบ กรัมนะคะ ก็ถือนะคะรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลย ดูแบบดูน่ารักดีนะคะ ดูไม่เยอะจนเกินไป แล้วก็แบบหรูดูดูดีอะไรอย่างนี้นะคะนะคะเขาก็จะเป็นแป้งให้นะคะ ซึ่งเขาจะมีคำว่าเซลฟี่ด้วย แต่เฟยก็ใช้ไปแล้วนะจ๊ะ ข้างใต้นะคะ ก็จะเป็นพัฟ ซึ่งพัฟของเขาแบบนิ่มมากเลย นี่คือเฟยชอบนะคะ เพราะว่าหยาบมันแบบนิ่มดีนะคะ แล้วก็จิกแป้งได้โอเคเลยนะคะ แล้วลงแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ต้องบอกเลยว่าเฟยได้ทำการ review ไว้ให้ดูแล้วนะคะ ได้ทำการทดสอบว่าแบบเออลงข้างนี้เป็นยังไง ข้างนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าสภาพผิวของเฟยเนี่ยเป็นผิวแห้งนะคะ ไม่ได้ผิวมันอะไรมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลงไปแล้วอาจจะไม่ได้ทดสอบให้ดูถึงความมันว่าแบบเออถ้าหน้ามันแล้วมันจะเป็นคราบไหมอะไรไง ก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวไปชมกันดีกว่านะคะว่าแป้งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ นี่ก็ต้องบอกเลยว่าครั้งแรกจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเฟยจะมาลงให้ดูนะคะว่าแป้งตัวนี้มันเป็นยังไงนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเอ่อเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ลองแป้งตัวเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าลงไปแล้วมันจะเป็นยังไง ซึ่งวันนี้เฟยไม่ได้ลงครีมหรือว่าลงอะไรก่อนนะคะ ก็จะลงให้ดูครึ่งหน้าว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ตัวแป้งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นตลับเนาะแล้วก็ก็บอกรายละเอียดต่างๆเนาะด้านในนะคะ ด้านในของเขาก็จะมีกระจกให้นะคะ ส่วนตัวแป้งเนี่ยก็จะมีคำว่าเซลฟี่อยู่ด้วยนะคะนะคะ ข้างใต้ก็ยังมีอีก แต่ว่าจะเป็นที่เก็บพัฟนะคะ หรือว่าที่เก็บฟองน้ำอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละนะคะ นุ่มดีนะคะ ไม่แข็งหรือว่าไม่ ด้านจนเกินไปเนาะก็เดี๋ยวเปิดออกมาเนี่ยเขาก็จะมีแผ่นอันนี้ให้ด้วยนะคะเพราะว่าเราเพิ่งแกะนะคะแล้วก็ ตัวแป้งของเขาก็รู้สึกว่าค่อนข้างขาวอยู่เหมือนกันนะนี้เป็นเบอร์ เอส สอง นะคะลองกันดีกว่านะคะก็ตัวพับนะคะเฟยจะใช้ตัวพับของเขาเนี่ยแหละเพราะว่าเราอยากรู้ว่าพับของเขามันจะจิกเนื้อแป้งได้ดียังไงนะคะคือปกติแล้วเฟยไม่ค่อยลงแป้งผสมรองพื้นเท่าไหร่นะก็คือนานๆทีนะคะเพราะรู้สึกว่ามันหนักไปนิดนึงอะนะแต่ก็เดี๋ยววันนี้จะมาลงให้ดูกันนะคะเลยเดี๋ยวจะใช้พับนี่แหละกดๆลงไป ก็ แตะเนื้อแป้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ลงฝั่งนี้แล้วกันนะคะก็จะเริ่มจากตรงบริเวณใต้ตาก่อนนะคะ ซึ่งผิวเฟยต้องบอกว่าเฟยผิวค่อนข้างแห้งนะคะแต่ก็ไม่ได้แห้งเป็นขุยอะไรแต่อย่างใดนะ ก็จะเริ่มจากกดใต้ตาก่อนเทน้ำแร่นะคะแล้วก็ตามด้วยพวกกันแดดแล้วก็ครีมอะไรเงี้ยไปแต่ก็คือวันนี้ หน้าแบบหน้าเปล่าๆเลยไม่ได้ลงอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูครึ่งหน้าว่ามันจะเป็นยังไง มันค่อนข้างขาวนะสำหรับสีนี้ ถ้าเกิดเองหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันอาจจะต้องเอาเบอร์ที่เข้มนิดนึงอ่ะเพราะว่าเบอร์สองมันก็รู้สึกว่าขาวนะ ขาวกว่าผิวพอสมควรเลยนะคะ ลงให้ดูครึ่งหน้าก่อนเนื้อแป้งก็ ก็ค่อนข้างติดผิวได้โอเคเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นชีวิตประจำวันนะคะเราก็ บำรุงผิวตามปกตินั่นแหละแล้วก็แบบทาแป้งตัวนี้แต่เดี๋ยวรองพื้นไปแล้วหรือว่าลงอะไรไปก่อนแล้วแล้วมันลงแป้งตัวนี้มันจะเป็นคราบหรือว่าเป็นอะไรไหม เดี๋ยวจะลองให้ดูอีกข้างหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้เรามาดูข้างนี้กันก่อน แล้วก็ค่อนข้างขาวนะคะเห็นไหมข้างนี้จะดูขาวเหมือนกันนะคะ คือดูดูวอกด้วยนิดนึงอ่ะ อ่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือลงแต่แป้งนะคะไม่ได้ลงแบบ ครีมหรืออะไรก่อน ก็ คือเนื้อแป้งเขาดีแต่ว่าแบบสีเนี่ยยังไม่ตรงกับผิวนะคะ เราอาจจะต้องใช้สีเบอร์สามหรือเปล่าเพราะว่ามันแบบอันนี้มันดูขาวไปอ่ะ แต่ก็โอเคอยู่ถ้าลงแบบทั่วหน้า ลงแบบอยากขาววิ้งอะไรเงี้ยสีนี้ก็โอเคนะคะ ข้างนี้นะคะเป็นข้างที่ลงแป้งตัวนี้นะคะด้วย ไม่ได้ลงอะไรก่อนนะคะนี่คือลงแบบแป้งอย่างเดียวเลยนะคะเดี๋ยวลองข้างนึงนะคะว่าถ้าลงอะไรไปก่อนแล้วแล้วมาลงแป้งเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกข้างนึงนะคะซึ่งอีกข้างนึงเนี่ยเฟยจะลงครีมหรือว่าบำรุงผิวอะไรอย่างนี้นะคะก่อนแล้วก็จะมาลงแป้งตัวนี้ตามนะคะมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะก่อนอื่นจะฉีดสเปรย์น้ำแร่ก่อนเพราะว่าโดยปกติแล้วเวลาเฟยจะแต่งหน้าเฟยก็จะชอบฉีดสเปรย์น้ำแร่ก่อนเพื่อให้มันสดชื่นนะคะก็ฉีดเลยนะคะ ฉีดแค่ข้างเดียวเนาะข้างเลยนะคะให้เห็นความแตกต่างว่ามันจะเป็นยังไงนะคะนี่ก็ฉีดไป แล้วก็ซึ่งเฟยจะลงเป็นตัว Concealer Refining นะคะให้หน้ามันเนียนก่อนแล้วเราก็ ทำการลงแป้งอีกจะดูว่ามันแบบจะเป็นคราบหรือว่าจะเนียนกว่าเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลงทุนมากเลยนะคะ ทาสองข้างเลย <laughs> แล้วก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ตามด้วยรองพื้นกันเลยนะคะ รองพื้นก็ตัวนี้นะคะ ตัวรองพื้นไปแล้วมันจะหนากว่าเดิมไหมหรือว่าเป็นยังไงนะคะ แต้มลงไป ลงรองพื้นไปแล้วมันก็จะขาวแล้วนะคะ ถ้าลงแป้งไปอีกก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่ก็เดี๋ยวมาดูกัน โอเคนะคะ เฟย์ก็ลงรองพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าลงรองพื้นไปแล้วมันก็จะขาวขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ลงแป้ง วันนี้ก็จะมาลง Mistine SELSIE ให้ดูอีกข้างหนึ่งนะคะ ว่าถ้าลงทับรองพื้นไปแล้วเนี่ยมันจะหนักหรือว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งก็ข้างนี้นะคะยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะ ข้างที่เราลงแป้งไปอย่างเดียวนะ ก็จะใช้ เอ่อ ใช้ฟองน้ำหรือว่าใช้พับก่อนดี เอ้ย พับกับฟองน้ำเหมือนกัน เอาใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวจะใช้แปรงก่อนดีกว่านะคะ เราจะมาดูว่าถ้าลงด้วยแปรงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ ก็จะใช้แปรงแบบนี้นะคะ แล้วก็แตะแป้งนะคะ แล้วก็ลองปัดดู คือถ้าลงแบบนี้มันก็เบาหน้านะ มันก็แบบ เออ ดูดซับความมันได้นะคะ แล้วก็ดูไม่เยอะเกินไปด้วย อ่ะ อันนี้คือลงด้วยแปรงก่อนนะคะก็ต้องการความแน่นอะไรเงี้ย เราก็มาลองลงด้วยด้วยฟองน้ำกันดีกว่านะคะ ก็กดลงไป แต่เนื้อแป้งเขาแบบดีเลยนะ มันแบบเนียนดี ใครที่แบบชอบความเนียนนะ มันก็โอเคแหละ ว่าข้างนี้คือแบบขาวขึ้นมามาก เพราะว่าเราลงรองพื้นไปแล้ว รองพื้นมันก็ขาวอยู่แล้วไง งานงานแบบจัดเต็มอ่ะ เออ มันก็โอเคนะ แต่วันนี้เราแบบ ถ้าจะหน้าอย่างนี้คือมันก็น่ากลัวนิดนึง แต่เนื้อแป้งดีมากนะคะ นี่บอกเลย เพราะว่าแบบ คือมันแบบ มันจิกได้ง่ายอ่ะ มันลงปาดปุ๊บมันก็ติดผิวเลย ข้างนี้เนี่ย ข้างที่ลงรองพื้นไปแล้วมันจะมีความเนียนของรองพื้นอยู่ แต่พอลงแป้งไปอีกปุ๊บมันก็จะยิ่งเนียนขึ้น คือไม่เห็นแบบ ไม่เห็นรูขุมขนเลยอ่ะ ข้างนี้ก็จะแบบดูเป็นดูขาวแต่มันจะเห็นสีผิวจริงของเราอยู่ คือมันจะแบบไม่ได้กลบสีผิวมิดนะคะ แต่ถ้าลงรองพื้นอะไรเงี้ยไปก่อนนะคะ มันก็จะกลบแบบมิดเลย แต่ต้องเลือกสีให้ดีๆนะคะ สีแป้งต้องแบบตรงกับผิวนะคะ ถือว่าผ่านแหละ แต่ก็คือเราต้องลงคอด้วยนะ ไม่น่ากลัวนะตกใจจะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ โอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมว่าความแตกต่างนะคะ ระหว่างสองข้างนะคะ ถ้าบางจะลงเดี่ยวๆมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าลงรองพื้นหรือลงครีมอะไรไปก่อนก็จะประมาณนี้นะ ตอบกันนิดนึงดีกว่านะคะ คือเฟยอาจจะไม่ได้ทดสอบให้ดูถึงความมันนะ เพราะว่าหน้าเฟยไม่ได้มันอะไรมากนักนะคะ ก็มีมันบ้างแต่มันค่อนข้างน้อยนะคะ แต่เฟยจะทดลองนะคะ โดยการฉีดสเปรย์เข้าไปนะคะ ว่ามันจะแบบหลุดออกมาเป็นยังไง หรือว่ามันจะเป็นคราบไหมนะคะ ก็สเปรย์น้ำแรกก็จะหมดอยู่แล้ว จะฉีดทั้งทั่วหน้าเลยนะ โอ้โห ก็จะมา ทำการแบบใช้ปาดหรือว่าถูอะไรเงี้ยดู ฉีดลงไปมันก็ไม่ได้แบบย้อยออกมานะ มันก็แบบจะอยู่ที่ผิวเราอย่างเงี้ย แต่การปาดดู ปาดเลยนะ ไม่มีเนื้อแป้งอะไรติดมานะคะ อ่าฉีดไปเยอะเลยนะ แต่มาดูข้างนี้กันบ้างนะคะ ข้างนี้คือเราลงแต่แป้ง คือมันก็จะมีแบบเนี้ย เพราะว่าเราไม่ได้ลงอะไรก่อนนะคะ ข้างนี้ก็จะกลายเป็นกลับมาเป็น เหมือนผิวของเรานะคะ แต่ก็มีแป้งหลงเหลืออยู่ ตรงช่วงนี้หายไปแล้วนะคะ นี่คือบอกกันตรงๆเลยนะ รองพื้นก่อนอะคือแป้งไม่ไหลอะ หรือว่าเป็นเพราะรองพื้นด้วยก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็มันก็ไม่ได้เป็นคราบเลยนะ อ๋อมีมีอยู่นิดนึงนะคะนี่ แต่น้อยมากๆนะคะ ไม่ได้เยอะอะไร แต่ในเรื่องของความมันความคุมมันนี่เฟรมไม่รู้จริงๆนะคะ เพราะว่าหน้าไม่ได้มัน ไม่ได้แบบเป็นคราบน่ากลัวหรือว่าแบบโอ้โหรับไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ แป้งก็ยังแบบยังคงมีอยู่แต่มันอาจจะดูไม่ได้แมทเลยประมาณนี้แหละนะคะ ข้างนี้ก็หายไปอยู่เหมือนกัน แต่ก็มันไม่ได้แบบไหลหรือว่าแบบย้อยเป็นคราบขาวๆนะคะ ผ่านอยู่แหละ แต่ก็อาจจะมีบ้างนะคะ แบบเป็นคราบนิดๆหน่อยๆ แต่มันไม่ได้แบบชัดเจนขนาดนั้นนะคะ โอเคก็ทดลองให้ดูแล้วนะคะ ก็ประมาณก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการreviewแป้ง Mistine SELSIE ในวันนี้นะคะ ก็โดยส่วนตัวแล้วนะคะเฟยก็รู้สึกประทับใจนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันแบบมันเนียนนะคะ แล้วก็แป้งมันแบบติดได้ง่ายนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเวลาเฟยลงแป้งผสมรองพื้นอะบางทีมันแบบมันติดแต่มันจะเป็นคราบบ้างอะไรบ้างนะคะวันนี้นะคะไม่ได้เป็นคราบเลยนะคะ ลงไปครั้งแรกก็ติดผิวเลยนะคะ แต่ว่าคืออย่างที่เราได้ดูกันไปเนาะเราลงสองข้างให้ดูนะคะ ว่าข้างนึงเนี่ยลงแป้งอย่างเดียวนะคะ อีกข้างนึงลงครีมก่อนลงรองพื้นก่อน แล้วก็ แป้งเดี่ยวๆเนี่ยมันก็เนียนนะคะ ดูขาวขึ้นแต่ว่ามันจะไม่ทนเท่ากับเราลงอะไรไปก่อนนะคะ ก็ถ้าเป็นแบบปกติของเราเราก็บำรุงผิวลงสกินคองสกินแคร์ไปตามปกติ แล้วก็ตามด้วยแป้งตัวนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าโอเคนะคะ แล้วก็คือถามว่ามันหนักหน้าไหมคือโดยส่วนตัวปกติเฟยไม่ได้ลงแป้งผสมรองพื้นอะไรบ่อยมากมายไงคือแบบนี้นะคะ ถึงจะลงแป้งผสมรองพื้นปกติมาลงแป้งผสมรองพื้นก็อาจจะรู้สึกว่ามันแบบไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่นะคะ เพราะนี้นะคะก็รู้สึกว่ามันก็โอเคดีอะมันแบบคือมันเนียนดูเป็นผิวที่แบบ คือดูแบบเนียนดูเนียบดีอะไรดีนะคะนี้นะคะสำหรับการ review แป้งในวันนี้นะคะซึ่งถ้าผิดพลาดประการใดเฟยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะคือบอกรายละเอียดอะไรไม่หมดนะคะก็ยังไงก็เข้าไปดูกันในบล็อกแล้วกันเฟยอาจจะอ่านชื่อไม่ถูกจริงๆนะคะก็นี้นะคะเฟยก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะแล้วมีเสียงนกเสียงกาเข้ามาบ้างนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะอย่าลืมไปติดตามกันต่อใน Facebook นะคะแล้วก็ Instagram นะคะก็เข้าไปดูกันไปติดตามกันนะวันนี้อนุญาตนะคะลาไปด้วยแป้งตัวนี้นะคะ Mistine SELSIE 45 องศานะคะนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมตามไปอ่านเพิ่มเติมนะคะที่บล็อกด้วยนะคะวันนี้ก็ไปแล้วสวัสดีค่ะ